มาแล้วครับคนที่สองแล้วครับ
คำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า คำปฏิญาณตนของครู ข้อหนึ่ง ข้าจะบำเพ็ญตน
ข้าจะบำเพ็ญตน
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษาชื่อเสียง ของคณะครู และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
นี่คือคำปฏิญาณตนที่เราพนักงานครูสังกัดเทศบาลนครขอนแก่นได้ให้คำสัญญากับคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นทุกท่านครับผมและในลำดับต่อไปนะครับ
ครูมริวันพบบุญค่ะ คุณครูรัญจกรจันทเริงค่ะ
จากโรงเรียนเทศบาลวัดกลาง คุณครูไรทุมแสนครูชำนาญการพิเศษครับ คุณครูสันสนีเชษฐบุตรครูชำนาญการพิเศษครับ คุณครูศักดาธนนรงค์ครูชำนาญการครับ คุณครูดุษฎีบุญมีครูชำนาญการครับ
โรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูค่ะ คุณครูกนกพรสิริมารา คุณครูเชี่ยวชาญค่ะ
อันดาทุมมาครูชำนาญการพิเศษครับ
โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองใหญ่ค่ะ คุณครูลำดวนศรีนนทอง คุณครูชำนาญการพิเศษค่ะ คุณครูพัชรินจันโทริ ครูชำนาญการพิเศษค่ะ
จากโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนหนองวัดคุณครูสังวานจันทสารครูชำนาญการพิเศษครับ
ต้องคนที่อยู่ในบรรยากาศแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศนั้นจริงๆนะครับก็จะเห็นว่าความสนุกสนานของเรานั้นมีจริงครับ
ค่ะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับสิบตาเห็นก็ไม่เท่ามือคำอีกนะครับ
ใช่ค่ะไม่เท่ากับได้สัมผัสเองนะคะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็วันนี้นอกเหนือจาก มีพิธี มีการเล่นกีฬามหาสนุกนะคะตอนเย็นมีการสังสรรค์นะคะ
ครับ
มีการมอบรางวัลให้กับคณะครูอาจารย์ที่มีหัวใจทองคำเราก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะ
ใช่แล้วครับ
มีหัวใจทองคำอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
เป็นครูในทุกวินาทีไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันครูอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าความเป็นครูของเราเนี่ยมันฝังลึกลากมา
ใช่แล้วครับ
นานแล้วนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับความเป็นครู
<laughs> คงไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะ
นะครับได้สั่งสมได้
ค่ะ
สั่งสอนนะครับ
ค่ะ
บุตรหลานนะครับแล้วก็นักเรียนเป็นจิตวิญญาณที่ที่ดีมีแต่ความปรารถนาดีนะครับมีแต่ความปรารถนาดีที่จะนำพาลูกๆของของพวกเรานะครับได้ไป
จิตวิญญาณ ของความเป็นครู
ถึงฝั่งนะครับถึงฝั่งแล้วก็สามารถที่จะให้เขาใช้ชีวิตแล้วก็ อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะที่วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะได้ มีมาให้ คณะครูของเราได้ร่วมสนุกนะคะแล้วก็ร่วมจับฉลากเพื่อวันนี้ได้สังสรรค์กับเพื่อนครูทั้งสิบเอ็ดโรงเรียนแล้วเราก็ยัง ได้ของขวัญกลับบ้านด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับในวัน
แต่จะ อีกสักครู่
ครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่เราจะพูดให้ฟังนะครับว่า
ค่ะว่ามีอะไรบ้าง
สิ่งของอะไรต่างๆนี่มีเยอะแยะมากมายเลยแต่ในขณะนี้นะครับเป็นโอกาสที่คณะคุณครูได้จะมอบนะครับแสดงมุทิตาจิตกับคณะครูที่ได้รับหัวใจทองคำนะครับสำหรับบนเวทีแห่งนี้ก็เราได้รับเกียรติจากนักร้องนะครับสาวสวยที่จะมาขับกล่อมบทเพลงไพเราะนะครับให้ให้ กับทางคณะครูของเราได้ฟังด้วยใช่นะครับ
ร่วมสนุกสนานไปกับเราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผมถ้าอย่างนั้นเราก็ขอพบกับนักร้องเลยครับ
ค่ะ
เอายิ้มยิ้ม โอเคโอเคครับ
รับเฉพาะคนหัวใจ เป็นคำว่าที่วอนต่อ และจังเป็นรับความน้องเปิดมือถือไปก็พอเบอร์โทร อายอยู่ใจสุคน สาวโทรหาอยู่จนจน สาวโทรหาอยู่จนจนทำเป็นบอนว่างานหลาย ที่แท้เบิดหมอคนหลายใจ ตอนใด บอกเคยว่า รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวที นะคะ ไอแจกเบอร์โทรผ่านจากสองกลับมาแล้วยังบอกสิมว่าที่ผ่านมาบอกเคยบอกใคร นอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทและญาติที่ใกล้ ภาษาพี่โมอะไร พี่น้องคนเดียวเท่านั้น ดีใจจนสั่นลงว่าตัวสำคัญต่อเพื่อน ต้องต้องกระเทินกับคำคุยโอ้ยเปิด บาดหัวขี้บาดห้อยเจ็บไม่บ้านคนผู้ บ้าน เบอร์หนึ่งเก้า โอ้ยได้ใจจักกระเซิงมันหูความจริงมันย้อนว่าพี่ใส่วิธีเอาเบอร์ละทางไปผู้สาวยังไปว่าเอาความรอไปโชว์ยังไปว่าเอาความรอไปโชว์แล้วว่าโทษสาวมันไปโทษ สาวไม่สาวพรสอนก็มีบ่หาย สาวอนามัยสาวตาและสาวผู้คนนั้น เขาเป็นที่เครื่องที่ดีก็ดีก็ก่อนโทษกันผู้สาวเรานั้นโอ้นำกันมือละลาย ตอนน้องลงเสือ เรียกคือกัน ได้เบอร์มาปัดแต่ว่าเป็นยา คนหา ใส่ว่าเรื่องคือ โอ้ยได้ใจมาเธอเจ้าแต่ว่า ใช่ได้ได้ได้ใส่บุญรอตาวัด ใส่บุญรอไปต่อบ่ถึงบ่ถึงคิดว่า เปิดเจ้าชู้ชอบตัวสาวงาม ว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังลอยไม่ลาย ตัวให้ โอ้ยได้น้อย
ไม่อยู่ค่ะ
ครับ เอาเหรอว่าเมนเล่า <laughs> เพราะ
อ่าท่านผู้ในการจับไปค่ะ
ตอนนี้การจับมาอีกครั้งครับ
ไม่อยู่ค่ะท่านที่
แสดงความดีๆกับเพื่อนเนาะคุณครูมนัสเนาะเพื่อนบอยู่ซ้ำ
ไม่อยู่ ท่านไม่อยู่เราดีใจค่ะ
เพื่อนมีแล้วอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนว่า
คนได้สละสิทธิ์มันบอก
เพื่อนเลยมอบต่อครับดีใจด้วยนะครับ จากโรงเรียนเทศบาลบ้าน <laughs> สามเหลี่ยมอีกแล้วครับ โรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมครับขอแสดงความยินดีกับคุณครูสมพงษ์ภูจริตครับ
คือจะได้รถไปขี่หลายแน่ เชิญค่ะ
เฮ้ยชะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้แล้วก็ขี่กลับบ้านไปด้วยเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มอบจักรยานเลยครับสัก เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านรองธนาวุฒิก้อนใจจิตนะคะเป็นผู้มอบจักรยานอีกหนึ่งคันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โอ้ จักรยานใบนี้มีตั๋วพร้อมด้วยเนี่ย
เอาไปทิ้งให้เรา
รักเขามือเจ้าสัญญาและหักเขามือ เสียงลงตึงตึงคนสายอยากให้มองไปยืนยันไกลๆจับมือได้บ่นอนรอและเพื่อพ่อนายจะอยู่ที่ไปก็อยากได้ยินเสียงไอ้อย่าปากให้ลมสลายสาคนหลายใจอยากอาย
เฮ้ยแม็กแม็ก
สาคน
เต้นแล้วเต้นดี
หลายใจ อยากอาย บ้าน การเปลี่ยนแปลงเป็นมาก ขอทุกท่านจงรักษาสุขภาพทุกท่านกันแล้วกันไม่อาบน้ำค่ะ ประหยัดซอยกันค่ะประหยัดซอยศาสตร์มาหนาหนาว สำหรับเพื่อนนี่ก็แล้วกันหลายใจ
เนี่ย เออถ่ายถ่ายไว้เหรอ เฮ้ยยืน
ขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ